ชนะใสๆ
Zombie Apocalypse.
เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KHEM Toys Gallery Story หายไปนานมากๆ โอ้โห เกือบอาทิตย์หนึ่งได้เลยนะครับ ก็คือเอ่อไฟล์ผมเนี่ยมันเต็มนะครับ แล้ว intro เนี่ยผมมันหายนะ ผมก็เลยมันมีปัญหานิดหน่อยนะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเห็น intro ใหม่นะครับ เพราะว่า intro เนี่ยมันหายไปแล้ว intro อันเก่ามันหายนะครับก็เลยต้องทำ intro ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วตอนปิดคลิปก็จะมี intro ใหม่มาด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับอยู่กับผม เอช พี เข้มเก้าเก้าเก้านั่นเองอ่ะอู้อู้นะครับผมวันนี้เล่นตัวผู้ชายนะฮะ จริงๆก็เล่นตัวผู้ชายตลอดปะเออนะครับ เล่นตัวผู้ชายตลอดนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวโหมดใหม่นี่ครับ Rampage ตืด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 และโหมดนี้มันเล่นง่ายๆและเล่นง่ายๆมากครับ ที่ผมเคยเล่น Call of Duty Mobile ไปแล้วนะ โหมด Hard Point โหมดเอ่อโหมด Hard Point พวกนี้นะครับ เอ่อตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดแบบยึดจุดแล้วจุดก็จะแล้วจุดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันก็อารมณ์คล้ายๆ Hard Point นั่นแหละครับ เอ้ยใช่ Hard Point ไหมเออ Hard Point อะไรครับแต่ Hard Point มันจะมีพื้นที่เดียวนะครับ ก็เอา เอ บี ซี อาจจะเอา เอ บี ซี มารวมกันกับ Hard Point ก็ได้นะครับ เออ แล้วมันมีกิจกรรมใหม่มาด้วยนะ เนี่ยนะครับ ให้ไปซื้อน้ำแล้วก็เอามาเอาน้ำนะเนี่ยน้ำน้ำบลูเนี่ย แล้วก็มาใส่โค้ดนี่ มีโอกาสการันตีชุดแรนะ ชุดสวยมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่เลย นี่นะครับ ถ้าผู้ชมไปทำกันได้นะครับ ก็คือแบบว่า ตอนนี้นะครับ ผมยังมีปัญหาด้านทางล็อกอินนะครับ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันต่อนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยกิจกรรมมันหมดวันที่เท่าไหร่ กิจกรรมไม่รู้ว่าหมดที่เท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจต่อไปนะครับ เอาละครับ ก็เข้ามาเป็นที่ เอาละก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ เมื่อกี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ เออนะครับ บาเลตต้มบาเลตบาเลตผมไม่เล่นหรอกบาเลตเออเอาเออ เอ พี ก็ดีครับ เอ้าโอเคซองควงก็ได้ซองควงนี่ก็ดี เซตแบบนี้นี่มันผิวมากนะครับ แต่แดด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 แต่ไม่มีคนเอา เอ็ม พี สักคนเลยเหรอ เออกำลังบอกจุด นี่จุด C นะครับ จุด B เฮ้ย ฝั่งมันนี่ว่า เดี๋ยวเราไปหากล่องครับ นั่นไงกล่อง เอ้า มันเก็บไปแล้ว เรียบร้อย เราต้องรีบวิ่งไปยึดบีครับผม อ้าวอ้าว เอาเดี๋ยวยิงไม่ออกเอาโดนบาเลตอีกโอ้โห ต้องเปลี่ยนปืนแล้วครับจังหวะนี้ ยิงมันเพื่อนยิงมัน มาไปบอกคิดได้เนอะ โอเคครับ เอา สวย เออเรียบร้อย ไม่รอดครับผมต้องเอาซองควงแล้วจังหวะนี้ ไม่ยึดจุดก็สวยดีครับเราคอยยึดแล้วกันนะ แอบตรงนี้ครับผมแนะนำให้แอบตรงนี้นะ คนมันเห็นยากนะสำหรับจุด B เอ้า ว่าแต่เพื่อนชื่อมันทับกันอะ โอ้โหเปลี่ยนไปจุด A ครับ ต่อไปจุด A กันเลย เราต้องรีบวิ่งให้ไวนะครับผมแนะนำว่าแคลรี่เนี่ยโหมดนี้จำเป็นมากๆนะครับ แม็กซิมนี่ไม่จำเป็นเลยนะแต่ว่าผมเอามานะแม็กซิมเนี่ยนะครับมันไม่มีให้เรานะครับแต่ว่าเราเนี่ย จะต้อง มันมันจะ โอ้โหนี่ เอ เค ป่ะนี่ แตกเรียบร้อยเฮ้ยเพื่อนขอ skill หน่อย โอ้โหไม่แบ่งมิตรกันเลยอะ แตกเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเราแซงมาแล้ว นี่นะครับวิธีแรกคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมยังไม่เจอกล่องเลยถ้าผมเจอกล่องนี้ผมจะ เก็บให้ดูนะครับ อารกนี่ก็จำเป็นนะฮะ จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นได้ด้วย เฮ้ยกองกอง โอ้โหเมื่อกี้เห็นกล่องนะ เหือเรียบร้อยเสียชีวิตอยู่ดีๆก็เสียชีวิต ผมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็เดี๋ยวก็ช่วยบอกมาได้นะครับ เอา สม แค้นอะไรถึงขนาดนั้นวะ โอ้โห นี่โชคดีนะมันชักกระสุนครับไม่งั้นผมแตกไปแล้ว ยึดต่อครับผม ยึดต่อแบบนัวเนี้ยนัวเนี้ยนะครับผม นี่เป็นเกมที่มันมากนะครับสำหรับเกมนี้ แรมเพจปราบปราบเอาหัวแตกนะ แตกนะแตกนะ เจอกล่องครับผม แน่กล่องกล่อง เดี๋ยวไปเก็บกล่องไปเก็บกล่องนี่เรากลายร่างแล้วครับ กลายร่างเรียบร้อย อย่ามายุ่งกับพี่ไอ้น้องพี่กลายร่างแล้ว โอ้ยอีกนัดเดียวผมก็จะตายเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรครับเราเกิดใหม่แล้วมันก็ไม่ได้หานะต้องรีบวิ่งไปจุด ซี ก่อนจะหมดเวลาครับผม เกิดใหม่ก็ดีอยู่นะ โอ้ย ไอ้บนบ้านนะผม โอเคครับเราก็จะครบร้อยวิแล้วนะ มันต้องให้ครบร้อยวิด้วยเอ้ยไปจุด B ไปจุด B ครับผม B ไปจุด B ไปจุด B ไปจุด B กันเลยอีกห้าวิเองอะ อีกห้าวิแล้วก็ได้ชัยมาแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น อุ้ยใกล้จะครบ คือมันตามเราไม่ทันอย่างแน่นอนครับผมเชื่อมั่น ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปหาเก็บกล่องดีกว่านะ เอาโดนทั้งหน้าทั้งหลัง หาเก็บกล่องดีกว่าครับ จะได้สู้มันได้ นี่กล่อง ฆ่ามันเพื่อนเราได้กล่องมาแล้ว อีกแค่สองวิด้วยซ้ำ ชนะใสๆ แต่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  ชนะใสๆครับผม เอาละครับ ก็งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่เรายังไม่รู้เลยนะครับ ทองหล่อนี่ก็เชิญมาจังเลย โอ้โห คือตอนนี้นะครับ ใครที่จะ add เพื่อนผมเนี่ยนะครับ เนี่ย ใครที่จะ add เพื่อนผมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะผมเรียก ยู ไอ ดี ผมเนี่ยนะครับ add มาเลยนะ เออใช่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รับ add นะครับ จดไว้นะครับแต่อย่าเพิ่ง add นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รับเพื่อนนะครับ แล้วผมรับเพื่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเอาไว้เจอกันใหม่ราแรบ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  อย่าลืมไปทำภารกิจทำเออเออใช่ใช่ฉลากอันนี้นะครับ อย่าลืมไปทำกันเยอะๆนะนะครับ ชุดแรงเพียบครับผม